อย่าลืมนะครับทุกครั้งที่ท่านกดดู คลิปของสส.สุนัย อย่าลืม กดไลค์ด้วยนะครับเพื่อที่จะให้คลิปของเรานี้กระจายไปถึง สังคมให้มากที่สุดเสมือนหนึ่งเป็นโทรทัศน์ ฟรีทีวีในประเทศไทย วันนี้สมาชิกของเราก็เพิ่มขึ้นมาเกือบ 300,000 แล้วนะครับสำหรับสุนัยทีวี Sunai Fanclub นั้นเพิ่มขึ้นมาอีกเหมือนกันแต่ว่ายังไม่ถึง 200,000 ก็อยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆถ้าเห็นว่ารายการของเรานี้เป็นสถานีโทรทัศน์ประชาธิปไตยที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนคนไทยจริง นะครับก็ช่วยกด Subscribe ใครยังไม่ได้กด Subscribe ช่วยกดด้วย แล้วก็กดกระดิ่งด้วยแต่ถ้ากดแล้วไม่ต้อง ถ้ากดแล้วช่วยบอกเพื่อนๆครับ ช่วยกดเข้ามาเป็นสมาชิกด้วยนะครับที่ใครยังไม่ได้กด เตือนกันด้วย ประเด็นต่อไปวันนี้ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก ทันทีที่มีข่าวว่าผู้บัญชาการทหารบกอเมริกา จะมาเยือนประเทศไทย ก็ถือว่าเป็นแขก ของ ผู้บัญชาการทหารบกไทย จริงๆนั้นเรารับตัวแทนทางการทหารทั้งจากจีนและจากอเมริกาจากอีกหลายประเทศ มีการติดต่อสัมพันธ์กัน มีการซื้อขายอาวุธในช่วงระยะเวลา10 กว่าปีที่ผ่านมานี้ ไทยมีสถิติการซื้ออาวุธของจีนมากเป็นกรณีพิเศษ ถ้าจะซื้อจากอเมริกาหรือจะซื้อจากไทยผมไม่ได้เกี่ยว แต่ว่าโดยเหตุผลเราไม่สนับสนุนการซื้ออาวุธโดยเฉพาะในสถานการณ์ที่บ้านเมืองกำลังระส่ำระสายเกิดโรคระบาดเช่นนี้ การใช้งบประมาณทางการทหารควรจะถูกตรวจสอบ ควรจะมีการยับยั้งแต่วันนี้หนักไปกว่านั้น มีข่าวว่า พลเอกอภิรัชต์ ผู้บัญชาการทหารบกจะได้รับการต่ออายุครับ พลเอกอภิรัชต์ก็ออกมาปฏิเสธว่า ไม่มีการต่ออายุ ขอยืนยันว่าไม่มีการต่ออายุ นี่นะครับ ท่านดู ข่าวหนังสือพิมพ์มติชน บิ๊กแดงปัด set zero ไม่ต่ออายุยืนยัน ว่าเกษียณแล้วเกษียณเลย บิ๊กแดงปัดต่ออายุผู้บัญชาการทหารบกสิงหาคมโชว์ผลงาน30 กันยา set zero ผมจะดูผลงานพลเอกอภิรัชต์หน่อยครับ ผลงานหลักๆที่คุณอภิรัชต์บอกว่าจะเอานายพลเกษียณออกจากบ้าน ในกองทัพ ในพื้นที่ของทหาร บ้านที่อยู่ฟรีนั่นน่ะให้เอาออก ผมจะดูผลงานของคุณอภิรัชต์หน่อย เรื่องจ่าคลั่ง ที่ไปยิง พี่น้องประชาชนที่ นครราชสีมานั่นน่ะผู้บังคับบัญชาถูกสอบไปถึงไหน ผมจะดูผลงานของนายอภิรัชต์หน่อยว่าไอ้ที่สอบเรื่องสั่งห้ามชกมวยแล้วก็ยังไปชกมวยจนเป็นต้นเหตุที่สนามมวยลุมพินีเกิดแพร่กระจายโรคระบาดอย่างหนัก ดูซิว่าสอบสวนแล้วไปถึงไหน30 กันยายนนี้ จะ เกษียณแล้ว น้ำตาของพลเอกอภิรัชต์ ที่เสียอกเสียใจเสียใจแทนกองทัพอย่างนั้นอย่างนี้อย่าด่าทหารขอให้ด่าผม วันนี้เห็นท่านจะต้องด่าหมดแล้วมั้ง ดูกันแล้วกันครับว่า30 กันยาผลงานต่างๆที่นายอภิรัชต์พูดไว้จะได้อะไรบ้างเป็นจริงตามที่ว่าไหม วันนี้เขาก็ เชื่อขนมกินได้ว่าไม่น่าจะเกิดอะไรขึ้น กรณีของนายอภิรัชต์หนังสือพิมพ์มติชนก็บอกว่านาย อภิรัชต์ปฏิเสธ ไทยรัฐก็บอกครับพาดหัว บิ๊กแดงแจงเกษียณแน่ไม่ต่ออายุขอ set zero ตัวเอง ผมกำลังจะบอกกับท่านว่า นายอภิรัชต์ คงไม่ได้ไปไหนแล้วครับคงอยู่แถวเนี้ย ถามว่าเพราะอะไร นี่คือเรื่องที่จะคุยกับท่านนะครับ พลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์มีแนวโน้มเกษียณ30 กันยายนนี้ หนังสือพิมพ์หลายฉบับ ก็ยืนยันว่าพลเอกอภิรัชต์จะไม่ต่ออายุ ปัญหาต่อไม่ต่อมันไม่ได้อยู่ที่คุณอภิรัชต์ ความอยากของคุณอภิรัชต์อาจจะซ่อนได้ นะครับโดยออกมาปฏิเสธว่าไม่ แต่สุดท้ายอาจจะต่อก็ได้ หรือไม่ต่อ แต่ก็มีอำนาจอยู่ต่อไป นี่คือการบริหาร อำนาจสมัยใหม่ เป็น New Normal ครับเป็นการบริหารทางไกล เดี๋ยวผมจะบอกว่าการบริหารทางไกลจากเยอรมันนั้นไม่ได้ไกลเกินจริง แล้วเป็นเรื่องจริงที่มีคนบอก อาจารย์สุรักษ์ก็เป็นคนพูดเอง คนที่จะมาเป็นต่อไปจาก นายอภิรัชต์ขณะนี้ยังไม่เป็นอื่นนะครับ นอกจากบุคคลหน้าเหม็นอึคนนี้ คือ พลเอก ณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ ตอนนี้ยังไม่มีข่าวเป็นอื่น แต่ว่าในประเทศไทยนั้นมันเปลี่ยนอะไรได้ทั้งนั้น และโดยเฉพาะเมื่อเข้าใกล้เดือนสิงหาก็ต้องระวังเสียงบึ้มบึ้มด้วยกันแล้วกันครับ เพราะการเลื่อยขาเก้าอี้กันในตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกไทยนั้น มันมีเรื่องที่ประเดิมกันมาแล้วในอดีต แต่ว่าก็เป็นเรื่องของอุยกู ซึ่งก็แปลกประหลาดที่สุด นะครับ คือเรื่องเหตุเกิดที่ศาลพระพรหมราชประสงค์ อีกปีหนึ่งก็เหตุเกิดที่14จังหวัดภาคใต้ แล้วก็เปลี่ยนพลิกโผทันทีเหมือนกัน ดังนั้นวันนี้ เราแม้ว่าข่าวจะเป็นณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ แต่ว่าจริงๆจะเป็นใครก็ยังไม่รู้ แต่แน่นอนที่สุด เชื่อได้ว่าพลเอกอภิรัชต์ยังจะคุมอำนาจต่อไปครับ ถามว่าทำไมถึงคุมอำนาจต่อไป เรามาดูกระบวนการจัดการอำนาจ ในระยะหลังๆนั้น ค่อนข้างจะเห็นชัดเจนนะครับ ว่า มีกระบวนการจัดการทางอำนาจ เป็นพิเศษ อยู่ในพระเนตรพระกัน เกือบจะเรียกได้ว่า 100% แล้ว การจัดกระบวนการอำนาจ ท่านจะเห็นบุคคลนะครับ บุคคลที่ผมจะให้ท่านดูต่อไปนี้เนี่ย เป็นบุคคลที่อยู่ในอำนาจเดิม จำท่านผู้นี้ได้ไหมครับพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ลูกพี่ของพลเอกอภิรัชต์ ที่ได้เป็นผู้บัญชาการทหารบก โดยนายอภิรัชต์ได้เข้าหนุนช่วยเต็มที่ เพื่อที่จะให้อยู่ในตำแหน่งก่อนเพื่อจะให้นายพลเอกอภิรัชต์ฟูมฟักขึ้นมาและพลเอกอภิรัชต์ก็มาต่อเชื่อม ปรากฏว่าพอเกษียณอายุพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ไปไหนครับไปเป็นองคมนตรีครับ นี่ครับ พลเอก เฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ จากผู้บัญชาการทหารบก ขึ้นไปเป็นองคมนตรี ถามว่าความสัมพันธ์ระหว่างพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ กับ นายอภิรัชต์ต้องแนบแน่นแน่นอนครับ ถึงขนาดรักษาเก้าอี้ให้ไว้เลยในขณะที่พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์เป็นผู้บัญชาการทหารบก ก็ดึงนายอภิรัชต์เข้ามาอยู่ในห้าเสือ แล้วหลัก ปรัชญาวัฒนธรรมของกองทัพไทยนั้น ก็คืออยู่ในโครงสร้างระบบที่เราเรียกว่า ลัทธิอุปถัมภ์ การมีบุญคุณต่อกัน ใครจะเลือกพลเอกเฉลิมชัยผมไม่ทราบ ท่านก็คงจะรู้ แต่เมื่อพลเอกเฉลิมชัยได้เป็นแล้วก็รักษาเก้าอี้ก็ฟูมฟักให้ พลเอกอภิรัชต์ได้ขึ้นมาต่อ แล้วสุดท้ายก็ได้รับเลือกไว้วางพระราชฤทัยให้เป็นผู้บัญชาการทหารบก ให้เป็นเท่านั้นยังไม่พอยังให้พลเอกอภิรัชต์ เป็นราชองครักษ์ ใกล้ชิดเบื้องยุคลบาท แล้วยังให้พลเอกอภิรัชต์ไปนั่งเป็นกรรมการของ สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ก็ต้องถือว่าไว้วางพระราชฤทัยอย่างยิ่ง แต่ขนาดไว้วางพระราชฤทัยอย่างยิ่งแล้ว แน่นอนที่สุด พลเอกอภิรัชต์ก็จะต้องจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ และในสาย บังคับบัญชาความสัมพันธ์ระหว่างสามัญชนก็ต้องเคารพพลเอก เฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ถูกไหมครับ ปรากฏว่าพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ก็ไปเป็นองคมนตรี เรียกว่าผูกกันหลายชั้น อภิรัชต์ขยับไม่ได้ นอกใจไม่ได้ ผูกกันแล้วผูกกันอีกสองชั้น แล้วผมก็เชื่อว่าเมื่อพลเอกอภิรัชต์ เป็นผู้บัญชาการทหารบก และเตรียมฟูมฟัก ที่จะให้ พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการทหารบกต่อ พลเอกอภิรัชต์ก็จะถูกวางตัวให้ไปอยู่ในตำแหน่งสำคัญสำคัญ ในรั้วในวัง เพื่อจะคุมกำลังอีกชั้นหนึ่งอีก ท่านเห็นหรือยังครับ ว่ากระบวนการบริหารอำนาจใหม่วันนี้ เป็นการบริหารที่มีประสิทธิภาพแน่นเปรี้ย ดังนั้น อภิรัชต์จะต่ออายุไม่ต่ออายุ ไม่ใช่สาระสำคัญแต่ว่าอภิรัชต์ยังมีอำนาจ เชื่อมโยง ควบคุมกระบวนการ ไปสองชั้นสามชั้น ที่ผมพูดอย่างนี้ท่านอาจจะบอกว่าโอ้เป็นเรื่องข้อยกเว้นมั้งพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ก็ได้รับ ความไว้วางพระราชฤทัยก็เลยได้ตั้งให้ไปเป็น องคมนตรีไม่ใช่ครับ อีกท่านหนึ่งครับ พลเอกธีรชัยนาควานิช อดีตผู้บัญชาการทหารบก ก็ถูกดึงขึ้นไปเป็นองคมนตรีเช่นเดียวกัน เห็นไหมครับ รุ่นพี่ของเฉลิมชัยครับก็ถูกดึงไปเป็นองคมนตรีเพียงแต่ว่า ด้วยเหตุใดไม่ทราบพลเอกธีรชัยได้ขอลาออกจากองคมนตรีนั่นอีกเรื่องหนึ่ง นะครับแต่ว่าทิศทางเป็นอย่างนี้ แล้วไม่ใช่เฉพาะทหาร ในโครงสร้างของทหารอากาศในโครงสร้างของทหารเรือ ผู้บัญชาการทหารเรือ ก็มีพี่ชาย ที่เป็นทหารบก เป็นองคมนตรีอีกเหมือนกัน แน่นอนครับเมื่อพลเอก ที่เป็นพี่ชายของผู้บัญชาการทหารเรือ รุดดิษฐ์แหมผมก็จำชื่อท่านไม่ได้เนี่ยนะ ขึ้นไปเป็นองคมนตรีก็แน่นอนก็ต้องผูกพันกับทหารเรือ ทหารอากาศ แม้ว่าจะไม่ได้มี องคมนตรีมาจากผู้บัญชาการทหารอากาศแต่วันนี้ก็มีผู้บัญชาการทหารอดีตผู้ นายทหารอากาศเป็นราชเลขา คือพลอากาศเอกสถิตพงษ์ และก็มี พลอากาศเอก จักรภพภูริเดชเห็นไหมฮะ ถ้าเราเห็นโครงสร้างอย่างนี้เราจะรู้ว่าอ๋อนี่คือโครงสร้าง อำนาจใหม่ ที่ถูกการจัดกระชับอำนาจ2ชั้น3ชั้น ทั้งสายสัมพันธ์ทางหลวงและสายสัมพันธ์ทางราช สายตำรวจก็เช่นเดียวกันครับ ถ้าท่านได้รู้สายสัมพันธ์ อย่างกรณีของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ วันนี้จะเกษียณแล้วเหมือนกันก็ยังไม่รู้ว่าจะอยู่ตรงไหนแต่แน่ๆในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติหน่วยงาน3หน่วยงานที่สำคัญที่สุด ในฐานะเป็นหน่วยงานปฏิบัติการคือ1กองปราบ2สอบสวนกลาง3กองบัญชาการ ตำรวจ ราชองครักษ์ซึ่งตั้งขึ้นใหม่เป็นกรณีพิเศษทั้ง3ท่านนี้เชื่อมโยงกับบุคคลในรั้วในวังหมด คนหนึ่ง ผู้บัญชาการกองปราบ จิรภพภูริเดชก็เป็นน้องชายของ พล อากาศเอกจักรภพภูริเดชราชองครักษ์ อีกคนหนึ่ง เป็นผู้บัญชาการ ตำรวจราชองครักษ์ ที่เป็นตั้งหน่วยพิเศษ รู้สึกจะต่อศักดิ์ นะครับก็เป็นคนนามสกุลเดียวกับท่าน พลอากาศเอก สถิตพงษ์ เป็นสายญาติโดยตรง ส่วนผู้บัญชาการสอบสวนกลางก็เป็น ผู้ใต้บังคับบัญชาที่ไว้เนื้อเชื่อใจของพลโททิติราชหนองหานพิทักษ์ท่านนี้ครับ พลโททิติราชหนองหานพิทักษ์เป็นอดีตผู้บัญชาการสอบสวนกลาง หลังจากที่มีการล้างบาง ของ พลตำรวจโทพงศพัฒน์ฉายาพันธ์ พอล้างบานเสร็จ ท่าน พลโทธิติราชหนองหานพิทักษ์ก็ขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการสอบสวน แล้วก็มีลูกน้องไว้เนื้อเชื่อใจขึ้นมาเป็นต่อและตัวท่านพลโทธิติราชก็ขึ้นไปเป็นราชองครักษ์โดยได้ตำแหน่งใหม่อีกอันหนึ่งคือ พลเอกเป็นพลโททางทหารด้วยครับ กลายเป็นนายตำรวจที่ย้ายสังกัดมียศพลโททางทหารด้วย แล้วก็กินเงินเดือนบำนาญนี่ก็กิน ส่วนในฐานะราชองครักษ์ไม่มีเกษียณอายุครับ ดังนั้น ใครที่เข้าไปอยู่ในฐานะเป็นราชองครักษ์ ปฏิบัติราชการรับใช้ใต้เบื้องยุคลบาทนั้นก็ไม่มีเกษียณอายุ เมื่อเป็นอย่างนี้ท่านจะเห็นว่าแนวโน้มการบริหารเช่นนี้เป็นการบริหาร ลักษณะที่ เป็นการบริหารแบบกระชับที่สุด ไม่เคยมีมาก่อนเลยครับ ในโครงสร้างอำนาจทางการเมืองแบบของไทยๆอย่างนี้ไม่เคยมีเลย และที่ผมบอกว่าเป็นการบริหารทางไกล ก็มาจากคำกล่าวนะครับ คำกล่าวของ อาจารย์สุรักษ์ ศิวรักษ์ คงจำได้นะครับ อาจารย์สุรักษ์ ได้พูดเมื่อ 24 มิถุนาที่ สมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศ แล้วก็หลุดถ้อยคำ มีลักษณะที่ ล่อแหลมเหลือเกิน คือพูดถึงบุคคลที่อยู่เยอรมันบอกไม่ต้องกลับไทยให้อยู่ไปเลย ท่านไปดูคลิปเก่านะครับ ปรากฏว่าต่อมา เมื่อ2 วันเนี่ยครับ อาจารย์สุรักษ์ ก็ได้ออก คลิป Facebook ครับ เดี๋ยวนะครับนี่เป็น Facebook ของอาจารย์สุรักษ์นะครับ นี่เป็น Facebook ของอาจารย์สุรักษ์ ได้ออกมาแก้คำพูดของตัวเอง ที่พูดที่ สมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศ แล้วที่สำคัญก็คือ ข้อความที่อาจารย์สุรักษ์ผมอยากให้ท่านไป ฟัง คลิปของอาจารย์สุรักษ์เองก็แล้วกันนะครับใน Facebook ของท่าน หรือจะเข้าไปใน Sunai Fanclub หรือสุนัยทีวีก็ได้ ก็ เราก็อัดเทปไม่ได้ตัดต่อนะครับไม่ได้ตัดตอนอะไรของท่าน ยัง เหมือนเดิมเนี่ยนะครับข้อความเนื้อของท่านเลยเนี่ย ให้ท่านฟังได้เต็มๆ ผมจะให้ท่านดูนะครับว่าสิ่งที่เราได้ตัดต่อไม่ใช่ตัดต่อตัดเรื่อง เอาคำพูดของท่านไปออกอากาศเนี่ย ก็เป็นเรื่องของ คำพูดที่อาจารย์สุรักษ์บอกว่า ท่าน ในหลวงไม่ได้ อยู่เฉยๆยังทรง ปฏิบัติหน้าที่ตลอด มีเอกสารก็ควบคุมเซ็นจนตลอดมีคนนำไปส่งให้ถึงที่เยอรมัน นะครับ นั่งเครื่องบินไปส่งให้ท่านลงพระปรมาภิไธย ตรงนี้สะท้อนให้เห็นเองว่า พระองค์ท่าน มิได้อยู่นิ่งเฉยอย่างที่คนทั่วไปเข้าใจนี่คำพูดของอาจารย์สุรักษ์พระองค์ท่านยังปฏิบัติพระราชกรณียกิจตลอดโดยตรวจเอกสารดูลงนามสั่งการตลอด ตรงนี้เองครับที่ผมมองว่าการบริหารจัดการวันนี้การวาง ระบบ อำนาจทางการทหารทางตำรวจทั้งหมดนี้ มีกระบวนการที่ เป็นการบริหารที่ไม่ยังอยู่ในสายพระเนตรพระกรรณตลอดตามคำชี้แจงของอาจารย์สุรักษ์ อันนี้ผมไม่ได้บิดเบือนนะครับ ท่านไปเปิดฟังเอง นี่คือคลิป ของอาจารย์สุรักษ์ครั้งแรกที่พูดที่ สมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นคลิปที่ท่านพูดใหม่ผมก็อัด เอาไปเผยแพร่แล้วนะครับท่านไปเปิดดูก็แล้วกันนะครับในสุนัยทีวีหรือ Sunai Fanclub ดังนั้นกระบวนการจัดการ ดูแลการบริหาร ราชการนี้ เป็นเรื่องจริงที่ น่าเชื่อได้ว่าการบริหารจัดการนั้น โลกสมัยใหม่สามารถจัดการผ่าน ข้ามโลกได้ไม่ได้ยุ่งยากอะไรในความรู้สึกของอาจารย์สุรักษ์ ซึ่งก็นี่เป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่เรา ได้พูดถึงกัน นะครับ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่จะคุยกับท่านนะครับ